กองทัพบกได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยขึ้นตรง เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาจัดระเบียบสายสื่อสารพัฒนาภูมิทัศน์ โดยเข้าจัดระเบียบสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ไม่ได้ใช้งาน ทำการรื้อถอนสายชำรุดที่กีดขวาง พร้อมตัดกิ่งต้นไม้พัฒนาภูมิทัศน์ตลอดเส้นทางการจัดระเบียบ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ ให้สวยงามสบายตารวมถึงสร้างความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชน หน่วยที่หนึ่ง กองพลทหารม้าที่หนึ่ง จัดระเบียบเส้นทางวัดพระแท่นศิลาอาสน์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ หน่วยที่สอง มณฑลทหารบกที่ สามสิบหก จัดระเบียบเส้นทางถนนข้าวโพดระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ณ พื้นที่เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยที่สาม มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด จัดระเบียบสายสื่อสารรวมระยะทางกว่า หนึ่งพันห้าสิบ เมตร ณ บริเวณถนนพหลโยธิน ตำบลรอบเวียง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย